อืม
เนี่ย
สวัสดี อืม
เห็นแต่เพิ่นเดียวเขาว่าเวียดจีนเขาว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาว่าเวียดมา
เนี่ย ขี่รถกายเขาเรียกมาแบ ฮะ
<laughs> เขาว่าเวียดอยู่ไสเขาว่าเขาบ่ได้ดาวอีหยังเขาว่า
<laughs> บ่
จะมาดิจ้ะ
นี่พาหมอนี่ไปเลาะลิ้น
อ้าบัก
มาแต่ไส มาแดงนี่ นี่รถสามคนนี้
ใช่แต่ตอนนั้น
มาเงาะกับฝนตกเขาเสียอะไร
อืมผู้นี้บ่ลูกลูกลูกไม่สู้บ่ เจ้าบ่แม่นโอ้หลานเรา
ลาน
ไม่สู้แล้วมาอยู่บ่
เอาละมาวังหนึ่งแม่ตกรถเห็นได้มา
โอ
ตก้รถ ไปให้
ประจักเมาบ่หรือแนวใดเครื่องลายนะจักกระสอบเขาคืออิหยัง
อืม โอ้ อันนี้คือบ้านหยังนี่
บ้านห้วยตอง
บ้านห้วยตองเนาะกลายไปอีกก็เป็นบ้าน
บ้านห้วยพื้น
บ้านไรพืชโอ้หลายเนาะ
บ้านห้วยพื้นบ้านทุลาด
บ้านเราเข้าไปได้นี่บ่มีเฮือนประชาชนบ่เข้าไปได้ บ่มีเนาะ โอ้ยเนาะ
เอาศาสตร์มาปูนั่ง
บ้านห้วยตองเนาะ
ใช้อาสาสตร์อยู่บน
ธรรมศาสตร์บ้านเมืองพี่น้องมักง้อหลายๆเนาะ